สนับสนุนโดยรถยนต์คุณภาพซูซูกิกับดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี Suzuki Deal of the Year มอบส่วนลดให้คุณสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือว่าเลือกรับ Suzuki Worry Free โปรแกรมที่จะช่วยดูแลรถยนต์ของคุณยาวนานถึง เจ็ด ปี รับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองห้าหกเจ็ด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าท่านสามารถไปที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิได้เลยทั่วประเทศ ถึงแม้ว่าแมนยูไนเต็ดนะครับในยุคใหม่ของโค้ชเจ๋งรูเบนอโมริมจะประเดิมหัวออกสตาร์ทด้วยการบุกไปเสมอกับอิปสวิชหนึ่งประตูต่อหนึ่งอิปสวิชก่อนที่จะ เข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติรอบที่ผ่านมา ก็ชนะท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ จริงอยู่ว่าอยู่ในโซนท้ายตาราง แต่เรื่องของรูปแบบวิธีการเล่นเป็นฟุตบอลบ้าพลังวิ่งใส่ พอเราดูเรื่องของคุณสมบัติสเปคนักเตะที่จัดลงไป ซึ่งใช้กาเซมิโร่กับอีริกเซนอ่ะแล้วก็มีพี่จอนจอนนี่อีแวนด้วย เลยเสียเปรียบในแง่ของกายภาพ แล้วก็ในช่วง ครึ่งหลังเนี่ยอิปสวิชหมดแรงใช่ไหมครับ หลังจากที่บีเพสในช่วงครึ่งแรก ครึ่งหลังเนี่ยหมดแรง ถอยโซนไปตั้งรับในแดนตัวเองซะเป็นส่วนใหญ่ก็แมนยูเนี่ยได้ครองบอลมากขึ้น แต่ก็ยังขาดเรื่องของไอเดียในการเข้าทำแล้วก็การจบสกอร์ ซึ่งก็ต้องเป็นเรื่องที่แก้ไขปรับปรุงกันต่อไป มันเป็นนัดแรกของอโมริม ซึ่งเข้ามาทำงานเนี่ยเขาเปลี่ยนรูปแบบวิธีการ จาก หลังสี่ถูกไหมอ่าคู่เซนเตอร์หลังสี่ ไม่ใช่ละกลายเป็น เซนเตอร์สามแล้วก็มีวิงแบ็กสองข้าง รูปแบบมันเปลี่ยนวิธีการมันเปลี่ยน ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้อง จับปูใส่กระด้ง <laughs> ไม่มีช่วง pre-season ให้ทดลองแผนวิธีการด้วย ก็ต้องมาด้นสดกันหน้างานนี่แหละ มาให้แบบลองเล่นกันหน้างานในแมตช์การแข่งขันจริงเลย มันก็เลยเป็นเรื่องยากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมอยากให้เห็นใจ รูเบนอโมริมนะครับว่า คือเขาอ่ะเพิ่งพาลูกทีมลงซ้อมแค่ ไม่กี่ session เอง ดังนั้นเนี่ยมันต้องใช้เวลาในการขัดเกลา แล้วก็ใช้เวลาในการสแกนหา สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง ซึ่งถ้าเกิดให้ผมเดานะ วิธีการที่เขาอยากจะให้เล่น เหมือนกับตอนที่เขาทำสปอร์ติ้งลิสบอนอาจจะไม่ได้สมบูรณ์เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาก็ต้องมา adapt ต้องมาปรับแต่งปรับจูน บางอย่างที่เล่นได้อาจจะให้เล่น บางอย่างที่เล่นไม่ได้อาจจะยืดหยุ่น ปรับแต่งแก้ไขดูกันไปทีละนัดในส่วนของฤดูกาลนี้ หนทางยังอีกยาวไกลครับทุกคน ผมเข้าใจนะครับว่า คือหลายๆคนเซ็งนะโห แม่งเจออิปสวิชเข้าใจอยู่ว่าแบบว่าเกม press บอลบ้าพลังของแมคเคนน่าเนี่ย คือ คือก็ดูใช่ไหมอ่ะแต่ก็ อิปสวิชอยู่โซนท้ายตารางไงแมนยูควรจะไปเก็บสามแต้มให้ได้ซึ่งไอทีแรกผมก็คิดว่าชนะนะ อยู่ที่ว่าจะชนะกี่ลูกชนะเบียดหรือชนะได้สองลูกขึ้นอะไรแบบเนี้ยแต่สุดท้ายอืมนะผมก็น่าแหกเหมือนกันแม่งออกเสมอ <laughs> แล้วก็เกือบโดนล่อด้วยถ้าไม่ได้โอนาน่าช่วยไม่ได้โอนาน่าแบกนี่ไม่น่าจะรอด เราก็ผิดหวังกันแต่ก็ไม่ถึงขนาดแบบผิดหวังมากอ่ะก็พยายามเข้าใจทุกเรื่องราวทุกเหตุผลแล้วก็ เริ่มต้นกันใหม่อ่ะรอดูกันไปนัดหน้านะครับเป็นกำลังใจให้โค้ชเจ๋งในการพาลูกทีมชนะบูโดกิมให้ได้เขาเรียกว่าทดลองแผนด้วยให้คิดว่าเป็น pre-season เนี่ยเดี๋ยวคุณเหลืออีกสองนัดที่ให้ได้ลองแผนนะก็คือบูโดกิมแล้วก็เอเวอร์ตัน ซึ่ง หวังว่า เราจะเก็บผลการแข่งขันได้นะครับแล้วก็สแกนหาสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงให้เจอภายในสองนัดนี้แหมมันดูจะเป็นช่วงระยะเวลาที่กระชั้นชิดมากเป็นความท้าทายของอโมริมแล้วก็เป็นความน่าตื่นเต้นนะในการที่จะดูสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงในแต่ละนัด ก่อนเกมที่แมนยูจะเจออิปสวิชอะ ผมบอกได้คำเดียวเลยผมไม่เคยตื่นเต้นกับการลุ้นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงมาก่อน โอ้โหเปิดคลิปมาพูดแบบรัวๆพูดแบบยับๆเลยสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะ ผมไม่ได้ไลฟ์สดในช่วงกลางคืนนะครับเอาโน้ตบุ๊กไปลง Windows ใหม่เดี๋ยวถ้าเกิดวันนี้โน้ตบุ๊กพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันในนะครับในส่วนของไลฟ์กลางสัปดาห์นะช่วงประมาณอ่าสามสี่ทุ่มนะประมาณนี้ ตะกี้ลิ้นพันกันสวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ยี่สิบหกเดือนสิบเอ็ด ปีสองห้าหกเจ็ดขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งการกดติดตามขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนนะครับในช่วงเกือบเกือบกลางคลิปแบบนี้ เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งการันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนลุงลังผมทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง โปรวันนี้ลดเหลือ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับมีสีใหม่มาเพิ่มสองสีคือสีเบลดแล้วก็สีฟ้าสวยมากกดสั่งซื้อสีที่ชอบกันได้เลยเครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่งนี่ผมก็ใช้อยู่เหมือนกันนะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับมากันที่โคตรวิงแบ็กในตำนาน ขวัญใจเหล่าเด็กผีทั่วโลกนะฮะชั่วโมงนี้ <laughs> โดยดาโลเนี่ย กล่าวชื่นชมโค้ชเจ๋งรูเบนอโมริม คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจอยู่ เจ้าตัวเนี่ยชมโค้ชเจ๋งเขาบอกว่าอโมริมเข้ามามี Impact ในทันทีทั้งในแง่ของปรัชญาและวิธีการที่เขาอ่ะต้องการให้พวกเราเล่น มันเหมาะมากๆกับมาตรฐานของสโมสรแห่งนี้ ฟุตบอลความเข้มข้นสูงและทำงานหนักเพื่อทีมพวกเราอ่ะแค่ต้องนำไปปฏิบัติใช้งานจริงให้ได้เท่านั้นเออมึงบอกตัวเองก่อนเลยโล เขาเรียกร้องอะไรหลายๆอย่างจากพวกเราเนี่ยเยอะมาก เขาคือสิ่งที่เราอ่ะต้องการอย่างยิ่งสำหรับการทำงานให้กับสโมสรแห่งนี้ นั่นคือมาตรฐานที่สโมสรควรมี การเรียกร้องถึงความเป็นมืออาชีพ และทำงานหนักเพื่อทีม นั่นคือข้อความที่ชัดเจนที่เขาอ่ะส่งถึงเราในทุกๆวัน มันชัดเจนมากๆ ชัดเจนมาก และเราอ่ะต้องการที่จะใช้เวลาในการฝึกซ้อมและฝึกซ้อมเพิ่มเติม เพื่อนำสิ่งที่เขาถ่ายทอดนำไปปฏิบัติใช้งานจริง ก็สำหรับบทบาทของโล่นะครับ ในเกมนัดแรกที่อโมริมเนี่ยมอบหมาย วันที่บุกไปเยือนอิปสวิชที่เพิ่งผ่านพ้นไปเจ้าตัว ถูกให้เล่นตำแหน่งวิงแบ็กซ้าย เจ้าตัวก็กล่าวสั้นๆนะครับว่า คือมันแตกต่างจากช่วงที่เขาเล่นให้กับเทนฮากคือช่วงที่เขาเล่นให้กับเทนฮากเนี่ยเขาจะเล่น invert ซะเป็นส่วนใหญ่ในจังหวะที่ทีมอ่ะครองฟุตบอลก็ต้องหุบเข้ากลางไปทำหน้าที่เปรียบเสมือนกับกองกลางอีกหนึ่งตัวเลย แต่ทีนี้พอมาในระบบบอลของอาโมริมเนี่ยมันแตกต่างกันออกไปนะครับเขาถูกถ่างไปเล่นเป็นวิงแบ็กแล้วก็วิ่งขึ้นลงอ่ะตรง sprint ไปกลับแล้วก็ทำงานหนักจริงๆ แต่ก็รู้สึกสนุกนะอ่าเจ้าตัวก็รู้สึกสนุกนะครับ ข้อความที่อาโมริมเนี่ยส่งต่อถึงทุกคนเนี่ยมันชัดเจนมากๆ เขาต้องการให้เราอ่ะ control เกมได้มากขึ้น และนั่นคือสิ่งที่เราอ่ะต้องการที่จะทำมันให้ได้ ท่านผู้ชมครับต่อไปมากันที่หัวข้อหลักของคลิปนี้โอเว่นฮาร์กรีฟนะครับที่เป็นกูรูนักวิเคราะห์วิจารณ์ อดีตนักบอลของแมนยูไนเต็ดนะครับฮาร์กรีฟเจ้าตัวให้ทัศนะที่น่าสนใจมากๆ บทสัมภาษณ์เต็มนะฮาร์กรีฟเนี่ยบอกว่าเขานั่งอยู่ใกล้ๆกับรูเบนอโมริม นั่งอยู่ใกล้ๆกับอโมริมเลย แล้วได้เห็นถึงเหตุการณ์ในระหว่างช่วงที่อโมริมอ่ะคุมทีมอยู่ข้างสนามฮาร์กรีฟบอกว่าเขาค่อนข้างหงุดหงิด ผมไม่สามารถที่จะโกหกพวกคุณได้หรอกนะ เขาอ่ะอยู่ตรงหน้าผมเลย ผมเห็นเขาหงุดหงิดผิดหวังต่อหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้น ผมคิดว่าในตอนแรกเนี่ยสิ่งที่เขาหงุดหงิดที่สุดคือการยืนตำแหน่งของวิงแบ็กซ้ายดิโอโกดาโลผมคิดว่าเขาผิดหวังมากๆในช่วงครึ่งแรก นอกจากนี้เขาไม่ได้ชอบความสมดุลในแดนกลางเลย และเมื่อเปลี่ยนตัวเอาอาจารย์ดูโจซัวเซิร์กซีลงสนามไป ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะมีความสุขในการยืนตำแหน่งของเซิร์กซีและรวมถึงลาสมุทฮอยลุนด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นมันยังมีเรื่องอีกมากมายที่จำเป็นต้องทำงาน ผมค่อนข้างเชื่อว่านักเตะหลายคนในนี้จะไม่ได้ลงเล่นในอีก สาม สี่ หรือ ห้า สัปดาห์ต่อไปแน่ คือก่อนเกมเนี่ยเราได้เห็นรอยยิ้มมากมายแล้วก็เสน่ห์ของอาโมริม แต่คุณก็ได้เห็นไปแล้วว่าเมื่อทำการแข่งขันระหว่างเกมเขามีสีหน้าที่ผิดหวัง ผมคิดว่าเขาอะตระหนักได้ทันทีว่าเขาอะจะเจองานที่ยากลำบากมากๆกว่าที่จินตนาการเอาไว้เลยกว่าที่เห็นเอาไว้เลย ผมคิดว่าหลังจากการออกสตาร์ทที่แมนยูไนเต็ดขึ้นนำได้ หนึ่งศูนย์ เฮ้ยมันควรจะเป็นเกมที่ง่าย พวกเขาเจอกับอิปสวิช แต่อิปสวิชกลายเป็นทีมที่ดีกว่าแมนยูไนเต็ดในช่วงครึ่งแรก ในความคิดเห็นของผม ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดดูดีกว่าในช่วง ยี่สิบ นาที แต่หลังจากออกสตาร์ทแล้วได้ประตูขึ้นนำอิปสวิชก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว มันต้องบอกเลยว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แมนยูไนเต็ดเนี่ยเสียเปรียบโดนโจมตีอย่างหนัก ในมุมมองของโอเว่นฮาร์กรีฟนะครับ เขาเชื่อว่าคอบบี้เมนูกับมานูเอลอูกาเต้น่าจะเป็นกองกลางคู่โปรดของอาโมริม แล้วก็ฮาร์กรีฟเนี่ยแสดงความกังขานะในการใช้งานคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็กาเซมิโร่ร่วมกันในตำแหน่งคู่มิดฟิลด์ระบบบอลของอาโมริมโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนเวทีพรีเมียร์ลีกด้วย ถ้าคุณคิดว่าจะได้เห็นการเล่นร่วมกันของอีริกเซนกับกาเซมิโร่ในตำแหน่งกองกลางสองคน ผมมั่นใจเลยว่าคุณจะต้องเจอปัญหาอย่างแน่นอนอีริกเซนกับกาเซมิโร่จะต้องกระเสือกกระสนต่อสู้แล้วก็ดิ้นรนอยู่โดยเสมอ ผมคิดว่ากับบทบาทตรงนั้นเนี่ยกับบทบาทตรงนั้นนะนะที่เหมาะสมมันถูกสร้างมาเพื่อมานูเอลอูกาเต้ซึ่งอันเนี้ยมันจะตรงกับความรู้สึกแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับ เมื่อมานูเอลอูกาเต้ถูกส่งมาในสนาม ทุกอย่างดูคลี่คลายมากขึ้นสำหรับสถานการณ์ในแดนกลาง และจริงๆแล้วว่าผมยังรู้สึกว่ากาเซมิโร่เล่นได้นะ ถ้าเขาคู่กับอูกาเต้จริงอยู่ว่ามันเปลี่ยนอ่าเปลี่ยนจากยุคเทนฮากแล้วก็รุดฟานสั้นๆใช่ไหมครับสี่นัดอ่ะกลายมาเป็นอโมริม แต่ผมก็ยังเชื่อว่ากาเซมิโร่ยังเล่นได้ แล้วก็น่าจะเล่นได้ดีด้วย ถ้าเขาได้คู่กับอูกาเต้ต่อให้จะเป็นระบบบอลของอาโมริมก็ตาม คือมันต้องมีอูกาเต้เป็นตัวปัดกวาดให้อ่ะซึ่งเขาก็เชื่อนะครับว่ามันน่าจะประหลาดใจมากๆ หากว่าคอบบี้เมนูเป็นเพียงแค่ตัวสำรอง ไม่ได้ถูกส่งลงมาจากมานั่งสำรอง ดังนั้นในระบบบอลของอาโมริมความคิดของฮาร์กรีฟก็คือเมนูแล้วก็อูกาเต้จริงๆในช่วงครึ่งหลังอะตอนเอาบูโน่ drop ต่ำลงไปยืนเป็นมิดฟิลด์คู่อะผมว่าก็ดีขึ้นนะ ตอนเอาบูโน่ยืนคู่กับอูกาเต้อะ ช่วงที่เปลี่ยนพวกแรดฟอร์ดออกไปอ่ะ อ่าแล้วก็มีอาจารย์ดูใช่ไหมครับ ไปเล่นเป็น double ten อ่ะไปยืนเป็นกลางรุกทำเกมอยู่ข้างหลังศูนย์หน้าตัวเป้าที่ก็เปลี่ยนเป็นฮอยลุน แต่ปัญหาคือยิงไม่ได้ไง ปัญหาคือยิงอิปสวิตไม่ได้ แล้วก็โอเว่นฮาร์กรีฟนะครับ ย้ำเตือนว่าแมนยูไนเต็ดยังคงต้องดิ้นรน เว้นเสียแต่จะสามารถปรับตัวนะเข้ากับวิธีการเอาหมายถึงนักเตะแมนยูอ่ะจำเป็นต้องดิ้นรน เว้นเสียแต่ปรับตัวเข้ากับวิธีการของอาโมริมได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ให้เครดิตนะครับอิปสวิตว่าเล่นได้ดีมากๆนะ เล่นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามประตูแรกที่แมนยูไนเต็ดทำได้อะมันก็เป็นเพลย์การเล่นที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน ในตอนนั้นผมคิดว่าว้าวมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆ แต่หลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วก็ชมว่าอามัดทำได้ดี ผมคิดว่าเขาเล่นได้โอเคไปเลย แล้วก็ฮากีพูดต่อว่าอเลฮานโดกานาโชค่อนข้างเงียบ ไม่สามารถที่จะครองฟุตบอลได้ รูเบนอโมริมก็ดูหงุดหงิดจริงๆ โดยเฉพาะครึ่งแรก จริงๆแล้วอ่ะท่านผู้ชมครับ มันมีบางช่วงบางตอนในบทสัมภาษณ์ของอาโมริม ที่เขาตำหนินะ นักเตะแมนยูไนเต็ดเรื่องของการตัดสินใจ ผมว่าในส่วนของการตัดสินใจตรงเนี้ยบางส่วนอ่ะเขาน่าจะสื่อน่าจะหมายถึง ในสัดส่วนของเกมรุก โดยเฉพาะจังหวะที่อเลฮานโดกานาโชได้บอลแทงทะลุช่อง แล้วกานาโชเนี่ยครองฟุตบอลไว้นานอ่ะมุ่งจะเลี้ยงอะไรแบบเนี้ยไม่ได้มองรอบข้าง หรืออาจจะแบบปฏิกิริยาช้าไปไม่ได้อ่านเพลย์ไว้ล่วงหน้าว่ามีเพื่อนว่างอยู่อ่ะ เลยทำให้จ่ายช้า และเมื่อจ่ายช้ากระโดนคู่ต่อสู้เนี่ยสกัดบอลเสียโอกาสทองไปอีก สองสามครั้งได้เลยที่กานาโชเนี่ยตัดสินใจช้าไป ดังนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่ายังต้องขัดเกลาอีกเยอะเลยนะครับ แล้วก็กานาโชกับการหุบเข้ามาเล่นตรงกลาง คือปกติกานาโชจะเล่นเลนกว้างถูกไหมเป็นปีกชิดเส้น พอหุบเข้ามาเล่นตรงกลางเนี่ยโอ้โหล้มกิ้งล้มหงายเลย ด้วยความที่แบบธรรมชาติเป็นเป็นปีกไงหุบเข้ามาเล่นเป็นกลางรุกฝั่งซ้ายแบบนี้ก็ต้องใช้เวลานะ แล้วก็ยังดูมึนๆงงๆด้วย กับการยืนตำแหน่ง ซึ่งฮากีฟเนี่ยก็บอกเลยว่ากานาโชทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ ไม่สามารถครองบอลแล้วก็เลี้ยงไม่ผ่านอโมริมก็ค่อนข้างหงุดหงิดนะ แล้วก็จะมีช็อตที่ถูกเรียกไปติวเหมือนกัน ในส่วนของมาคันแรดฟอร์ดนะครับ หน้าเป้า ผมรู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องไปอยู่ตรงไหน เมื่อบอลอยู่ในบางพื้นที่บางสถานการณ์ ดูแบบสับสนมึนงงไปหมดเลย รูเบนอาโมริมก็ค่อนข้างหงุดหงิดกับเรื่องนั้น ผมคิดว่าบางทีเนี่ยกานาโชอาจจะไม่ได้เล่นเป็น แอล เอ เอ็ม อาจจะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดที่เล่นตำแหน่งนั้นก็ได้ ในอนาคตอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับคำพูดนะครับของโอเว่นฮาร์กรีฟ อดีตนักบอลแมนยูไนเต็ดที่ก็พูดถึงนะเรื่องราวนะครับ สิ่งที่เขาเห็นจากรูเบนอโมริมนะอากับกิริยาของโค้ชเจ๋งที่ก็หงุดหงิดแล้วก็แสดงมุมมองนะครับ ทัศนวิเคราะห์วิจารณ์หลังจบเกม จริงๆแล้วอ่ะมีนักเตะแมนยูไนเต็ดที่อโมริมมากล่าวชมเหมือนกัน นั่นคือมาซาอุยนะครับ เขาบอกว่ามาซาอุยเนี่ยเป็นนักเตะที่ฉลาดมาก นักเตะลักษณะแบบนี้มีความสำคัญมากๆสำหรับอนาคตของทีมเรา โอ้โห นี่ชมแบบไม่กักเลยนะ แล้วก็ชมอามัดเดียโลว่าเล่นได้ดีมากนะครับ ในช่วงระยะเวลา สาม วันนะที่ลงซ้อม เขาพัฒนาขึ้นมากๆ ในแง่ของการเล่นเกมรับป้องกัน แล้วก็ชมอังเดโอนาน่านะครับ ปิดท้ายด้วยโอนาน่าแล้วกันว่าโอนาน่าเนี่ยช่วยทีมของเราไว้ได้ประมาณ สองถึงสาม ครั้งได้นะ สอง ครั้งประมาณนี้ที่เซฟแบบจะๆผู้รักษาประตูมีความสำคัญ โอนาน่าอยู่ตรงนั้นในช่วงที่เราต้องการเขา แล้วก็เขาอ่ะเล่นกับบอลได้ดีมากๆ เขาไม่ได้แค่เตะสาดบอลยาวขึ้นหน้าไปอย่างเดียวนะ อังเดรเนี่ยเตะบอลยาวได้หลายครั้ง แล้วก็ตอนนี้เขาพยายามที่จะทำงานเชื่อมต่อกับเพื่อนร่วมทีมสำหรับผมแล้วมันเป็นเรื่องที่ดี เขาอ่ะเข้าใจไอเดียปรัชญาในการทำงานกับผม เขาเก็ตในสิ่งที่ผมต้องการ เขาถือว่าทำงานได้เยี่ยมจริงๆ รูเบน อาโมริมกล่าวถึงอังเดร โอนาน่า ถ้าเกิดชื่นชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุน เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กูมิ่ง รถยนต์คุณภาพซูซูกิ แล้วก็เกม เอฟ ซี ออนไลน์นะครับ ตอนนี้มีกิจกรรมให้เล่น ลากยาวนะตลอดจนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนเลย ตอนนี้ตำนานก็เข้าเซิร์ฟนะครับสำหรับไอคอนแกเรตเบล นักเตะคาร์ดใหม่ๆเข้าเซิร์ฟมากมาย สามารถไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ลิงก์โหลดอยู่ในช่อง description ด้านล่าง เกม เอฟ ซี ออนไลน์เกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่าสนุกกว่า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ